ด่านจะเปิดหรือยังไทยลาวเป็นยังไงบ้าง แล้วรอบบ้านเราเป็นยังไง สบายดี สวัสดีครับ
ก่อนอื่นช่วยเป็นกำลังใจและกดติดตามกันด้วยนะครับ กับเรื่องราวดีๆ และไทยดีๆ ที่มีเป็นร้อยๆตอน กับช่อง THAI LAO together
วันนี้เรามาอัปเดตด้วยกันนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไง เมียนมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลาวไทยของเราเป็นยังไง มีเหตุการณ์คืบหน้าอะไรบ้างที่คิดว่าด่านจะเปิดไหม แล้วก็มีวิธีการยังไงบ้าง เรามาดูรอบบ้านกันก่อนดีกว่า ซึ่งตอนนี้ข่าวเนี่ยมุ่งเน้นไปที่เมียนมานะครับ เมียนมาเนี่ยค่อนข้างที่ระบาดค่อนข้างเยอะมากนะครับ ตอนนี้ที่เราได้ทราบข่าวมาเนี่ยเมียนมาติดเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ซึ่งในวันแรกๆเนี่ยติดเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สิบหก คน แต่วันนี้ติดเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน แล้ววันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คน ค่อนข้างสูงทีเดียว ตอนนี้รัฐยะไข่เนี่ยเป็นศูนย์กลางของการแพร่กระจายเชื้อนะครับ มีมาตรการออกมาว่าที่กรุงเนปิดอร์ของประเทศเมียนมาเนี่ยทำการมาตรการใหม่ก็คือถ้าเกิดใครที่มาจาก รัฐยะไข่เนี่ยต้องทำการตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนเพื่อที่จะเข้าได้นะฮะ อันนี้เริ่มมีเขตป้องกันขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ที่รัฐยะไข่เนี่ยห้ามออกไปนอกบ้านนะครับ อยู่แต่ในบ้าน ปิดโรงเรียนปิดสถานที่ทุกอย่าง แล้วก็มีเคอร์ฟิวครับ เคอร์ฟิวตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนจนทั้งถึงตีสี่ ได้ทราบข่าวมาว่าคนจาก ยู เอ็น หรือ เอ็น จี โอ เนี่ยเป็นผู้ที่เข้าไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องมนุษยธรรมรัฐยะไข่ แล้วก็ในเขตของพวกโรฮิงญาได้ติดเชื้อกันแล้วร่วมสิบกว่าคนนะฮะ ในส่วนของไทยก็ต้องระวังกันเพิ่มขึ้นมากกันทีเดียว หันมาดูที่อินเดีย อินเดียนี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ น่ากลัวกว่าเมียนมาอีก อินเดียเนี่ยติดกันถึง สี่ ล้านคนแล้วนะครับ และวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นอันดับสองของโลกแล้ว ซึ่งแซงบราซิล อันดับแรกก็คืออเมริกานะครับ แล้วในวันวันหนึ่งเนี่ยติดทะลุสถิติโลกไปแล้วนะครับ มากที่สุดในอันดับโลกเลยนะ คือในหนึ่งวันเนี่ยติดถึง แปดหมื่น คน หันมาดูในส่วนของลาวและไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ ลาวเองเนี่ยตอนนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่แค่ ยี่สิบสอง คนนะฮะ ยังคงไว้ได้ดีมากๆเลย แต่ว่าการเข้าออกของคนลาวเนี่ยก็เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับเข้ามาถึง สี่สิบสี่ ศูนย์ ด้วยกันมีศูนย์กักกันโรคที่ สี่สิบสี่ ศูนย์ นะฮะ มีคนเข้ามาถึง สองพันเจ็ดร้อยเก้า คน ยังกักตัวอยู่นะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยตามด่านต่างๆเนี่ยยังกักตัวอยู่ ทุกคนเนี่ยถูกกักตัวถูกวัดอุณหภูมิถูกตรวจโรคนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังคุมกันอยู่ ทั้งหมดเนี่ยก็คือจะมีคนเวียดนามอยู่ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คนนะฮะ มีคนไทยอยู่ แปดร้อย คน มีคนจีนอยู่ ยี่สิบแปด คนและนอกนั้นเนี่ยมาทางสายการบินมาลงที่วัดไตนะครับ สามร้อยสี่สิบหก คน ขอเอาใจช่วยนะให้เรายังคุมไว้ได้อยู่ ก็เหมือนกับไทยครับ ไทยก็ยังคุมได้อยู่ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งซึ่งเราอยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าของไทยเนี่ย อย่างที่คลิปที่แล้วก็เอามาเล่าให้ฟัง คนคนนี้เกิดจากไม่ได้ไปออกไปต่างประเทศด้วย ยังอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็อยู่วันดีคืนดีก็ติดขึ้นมา แล้วตอนนี้ก็คือมีผู้เสี่ยงร่วมกันอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย คน กักตัวทั้งหมดนะครับคุณหมอบอกว่าคิดว่าน่าจะเอาอยู่ แต่สิ่งที่มันสำคัญจริงๆก็คือว่าเขาเกิดมาจากอะไร แล้วเกิดมาจากไหนอันนี้ยังสืบหากันอยู่เลยครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นดีเจไปทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร สองสาม ที่อยู่ที่ถนนข้าวสารพระรามสามนะฮะทำงานตอนกลางคืนไปยุ่งเกี่ยวกับพนักงานอยู่ประมาณ สองสาม คนนะฮะแล้วก็ครอบครัวห้าคนพนักงานศาลแล้วก็ผู้คุมขังที่ร่วมเดินทางไปด้วยเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะฮะเพราะว่าเขาอะโดนคดีเรื่องยาเสพติดเพราะฉะนั้นก็เลยถูกส่งไปคุกตั้งแต่แรกๆแล้วก็ไปกักกันตัวสิบสี่วันก่อนไปขังรวมแต่สิ่งที่ตรงนี้กำลังวิเคราะห์กันอยู่เลยครับว่าเขาติดมาได้ยังไง อันนี้ไม่รู้เลยครับจะเป็นชาวต่างชาติหรือจะเป็นแรงงานที่เล็ดลอดเข้ามาหรือว่าคนที่มีเชื้อแต่ไม่ได้แสดงออกและยังปกติถ้าเกิดมีร่างกายอ่อนแอแล้วถึงจะแสดงออกอันนี้ก็ยังเป็นสมมติฐานอยู่ก็ต้องควานหาต่อไปครับซึ่งประมาณวันสองวันนี้ก็จะรู้และอีกประมาณจากวันนี้ไปอีกสิบสี่วันนั่นหมายความว่าวันที่สิบหกเนี่ยก็จะรู้ว่าสาเหตุจากคนคนนี้เราเก็บมันได้หรือเปล่าเราหยุดมันได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดจากวันนี้จนกระทั่งถึงวันที่สิบหกเนี่ยเราเจอผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอันเนี้ยก็ต้องขยายวงแล้วก็กักจำนวนก็ต้องขอภาวนานะครับให้ทางไทยเองก็เหมือนกันเนี่ยขออย่าให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเลยก็เพราะว่าตอนนี้มาตรการต่างๆของการเปิดด่านของการ travel bubble ของการที่เป็นภูเก็ตโมเดลเนี่ยมันยังคงดำเนินการอยู่นะครับทุกอย่างในกำลังเดินดำเนินการอยู่แต่ว่ามีบางพวกมีบางฝ่ายมีคุณหมอบางท่านเนี่ยออกมาติงแล้วก็บอกว่าขอให้หยุดขออย่าให้พึ่งเปิดเลยเถอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงนี้เป็นช่วงที่สุ่มเสี่ยงมากๆนะครับบอบบางมากๆถ้าในวันข้างหน้าเพียงแค่ สามสี่ วันมีผู้ติดเชื้อผมว่าโครงการอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะถูกเก็บลงแล้วก็รักษาคนในประเทศก่อนก่อนที่จะเปิดไปสู่ข้างนอกแต่ถ้าเกิดวันนี้ถึงวันที่สิบหกเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยก็ยังดำเนินการไปเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ต้องดำเนินการไปนะครับแล้วก็ปากท้องมันก็คงจะต้องเลี้ยงชีพกันต่อไป ไอ้ตรงเนี้ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าอย่าให้มันเกิดรอบสองเลย คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆนะครับไทยลาวเอาใจช่วยให้กับอินเดียแล้วก็เมียนมาด้วยนะครับ